โยโย่เสชับพร้อมอยู่ darkpower gamingz นะผม อยู่กับ Pixel Gun นะผม ผมจะมีเล่นสาย กระโดดนะผม สายกระโดดก็คือมันกระโดดสูงแบบสูงเหี้ยๆนะผม อ่า มัน หนึ่งให้ใส่หมวกเกสซามูไรครับผม มันจะเพิ่มการวิ่งเร็ว แล้วก็ทำให้กระโดดสูง แล้วก็ตีแรง ในวุธที่ตีใกล้ครับผม วุธที่ตีใกล้คือมีดอย่างนี้นะผมพวกนี้คือวุธตีใกล้มันเลย นี่ด้วยครับผม ขวานนี่ภูมิเกมเมอร์บอกดีนักดีหนาแต่กูไม่ใช้อ่ะเออทำไมวะ ฮะฮะฮะไม่ใช้เว้ย นะครับผม หน้ากาก ให้ใช้หน้ากากออม Demolition Mask Up วันนะครับผม มันจะ มันจะกระโดดได้สูงและ เคสนะผมให้ใส่เคสแต่งเองเคส editor นะครับผม อ่าทำให้กระโดดสูง และที่ขาดไม่ได้ก็คือตื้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 อ นินจาทาทาบินะครับผมทำให้คุณกระโดดได้ double tap อ่าเป็นไงน่าสนใจ ก็ จะมาเล่นไอเนี่ยอะไรวะ teamfight ดูกันนะผม กูไม่เคยใช้ teamfight เลย อี พี แรกแม่งก็ deathmatch ละ โอเคก็ กระโดดได้สูงมากครับคุณผู้ชม เห็นไหมกระโดดได้ค่อนข้างสูง ไม่เชื่อดูครับผมว่ามันกระโดดสูงหน่อยนี่คือไก่ครับผมกระโดด แบบหน้าแตก ก็กระโดดค่อนข้างสูงอยู่ กระโดดสูงมากครับผม นี่เป็นสายกระโดดสูง ที่ผมแนะนำให้คน ที่ ป๊อตหรือว่าขี้หลบหลีกนั่นเองควรใช้สายนี้อย่างแรง นะครับผม ฟอร์เนสายนี้เป็นสายกระโดดล้วนนะผมจำไว้ ว่ามันจะกระโดดสูงโคตรโคตร For neighbor วิธีเล่นนะผมอันนี้ผมบินอยู่ ให้กระโดดไปแล้วก็เผาหัวมันนี้ แค่นี้ครับผมจะตบมันได้แล้ว ก็แค่เผามันแบบชิวๆทำไมปืนมันแรงเนี่ยวะ Neighbor in neighbor in your house in your neighbor ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ติดติดติด เรียบร้อย กระโดดออกไปเลย จะยิงไม่โดนนะผมถ้าเรากระโดดบ่อยปึ๊บ แล้วใส่กระโดด สูงนี่หวานหมู พูดเลย ชนะครับผม อ่า ก็จบแล้วครับผมกับวิธีการเล่นสายกระโดดสูง